ข้อ 11 นะคะ 2 ยกกำลังลบ2ยกกำลังลบ2ทั้งหมดยกกำลังลบ2ยกกำลังลบ2ยกกำลัง2แบบนี้เนี่ยดูรูปแบบนี้นะคะมีค่าเท่าใดกไก่16ขอไข่32คอควาย64งองู128ข้อนี้เนี่ยดูปุ๊บก็รู้เลยว่าเป็นเรื่องของเลขยกกำลังนะคะ ซึ่งเลขยกกำลังเนี่ยก็มีสมบัติมากมายนะคะที่ต้องรู้ ซึ่งในข้อนี้เนี่ยจะเห็นว่ามีเกี่ยวกับวงเล็บนะคะแล้วก็ มีเป็นยกกำลังติดลบนะคะอย่างตรงนี้ จะเห็นว่ายกกำลังติดลบอยู่ จากสมบัติของเลขยกกำลังที่ควรจำนะคะก็มีอยู่ว่าถ้าเกิด a ยกกำลัง ลบ b แบบนี้นะคะจะมีค่าเท่ากับเศษ1ส่วน a ยกกำลัง b อันนี้คือ ถ้าเลขชี้กำลังเป็นเลขติดลบนะคะอันนี้เนี่ยถ้า a ยกกำลัง z แบบนี้เนี่ย a เนี่ยคือเลขฐานคือฐานนะคะ z คือเลขชี้กำลังนะคะอันนี้ก็เป็นพื้นฐานน่าจะรู้นะคะแล้วถ้าเกิดเป็น ab ยกกำลัง m แบบนี้เนี่ย จะมีค่าเท่ากับ a ยกกำลัง m b ยกกำลัง m นะคะเลขยกกำลังสามารถคูณเข้าไปในวงเล็บได้ ถ้าเป็น a ยกกำลัง m ทั้งหมดยกกำลัง n แบบนี้จะมีค่าเท่ากับ a ยกกำลัง mn นะคะมีวงเล็บคั่นอยู่สามารถเอาวงเล็บออกแล้วเอาเลขชี้กำลังมาคูณกันได้นะคะแล้วก็ถ้าเป็น a ยกกำลัง m คูณ a ยกกำลัง n แบบนี้อันนี้เป็นคนละแบบกันนะคะคือเลขฐานเหมือนกัน นะคะให้แล้วคูณกันอยู่เนี่ยสามารถเอาเลขชี้กำลังมาบวกกันได้นะคะเป็น a ยกกำลัง m บวก n นะคะ และอีกกรณีหนึ่งถ้าเป็นการหารนะคะเป็น a ส่วน b ทั้งหมดยกกำลัง m เนี่ยก็จะมีค่าเท่ากับ a ยกกำลัง m หาร b ยกกำลัง m นะคะคือเลขชี้กำลังสามารถคูณเข้าไปในวงเล็บได้นะคะ ถ้าเป็น a ยกกำลัง1ส่วน m ทั้งหมดยกกำลัง n เนี่ยก็จะมีค่าเท่ากับ a ยกกำลัง n ส่วน m แบบนี้นะคะก็คือคูณเข้าไปในวงเล็บธรรมดานะคะ แล้วก็แต่ถ้าเป็น a ยกกำลัง m หาร a ยกกำลัง n เนี่ยในที่นี้เลขฐานเหมือนกันแต่เลขชี้กำลังต่างกันเราสามารถเอาเลขชี้กำลังมา ลบกันได้นะคะเป็น a ยกกำลัง m ลบ n นะคะแบบนี้ อันนี้เป็นหลักการคร่าวๆนะคะแต่ว่าสำคัญมากจะต้องทราบนะคะในเรื่องของสมบัติของเลขยกกำลังนะคะ ส่วนข้อนี้นะคะก็มาดู การที่บางอันเนี่ยเป็นในวงเล็บบางอันไม่มีวงเล็บเนี่ยก็จะทำให้เรางงนะคะ ซึ่งหลักการสำคัญถ้ามีวงเล็บแบบนี้เนี่ยปกติเราควรจะดูจากตัวข้างบนสุดก่อนนะคะว่าเป็นยังไง ซึ่งตัวบนสุดในที่นี้เนี่ยมีอยู่ว่าเป็น-2ยกกำลัง2แบบนี้นะคะ นั่นก็คือหมายความว่าเป็น-2คูณกัน2ครั้งนั่นเองนะคะ ธรรมดาเลย ก็เหมือนกับa กำลัง2ก็คือ a คูณกับ a นั่นเองนะคะ อันนี้เป็นเปลี่ยน a เป็น-2ก็จะเป็น-2คูณกันนะคะ ก็จะได้เท่ากับ4นะคะ ลบคูณลบได้บวก ดังนั้นเนี่ยตัวนอกของเราก็จะเหลือเป็น เอาตรงนี้นะคะก็จะเหลือเป็น-2ทั้งหมดยกกำลัง4แบบนี้นะคะ ซึ่งก็จะมีค่าเท่ากับ-2คูณกันอีก4ครั้งนะคะ แบบนี้ การจับคู่ง่ายๆนะคะ ก็คือลบคูณลบเป็นบวก ลบคูณลบเป็นบวก อันนี้ได้เป็น-2คูณ-2เป็น4คูณกับ-2คูณ-2เป็น4ดังนั้นคูณกันเป็น16นะคะ ดังนั้นเนี่ยตัวข้างนอกที่เหลือของเราก้อนนี้ของเราเนี่ยก็จะได้แล้วนะคะว่ามีค่าทั้งหมดเท่ากับ16นั่นเอง แต่ว่าตัวข้างในเนี่ยเราจะเห็นว่าถ้าเราเอา16ไปคูณกับ-2เลยเนี่ยจะยังไม่ได้นะคะ เพราะว่าตัวข้างในเนี่ย ยังเป็น-2อันนี้เนี่ยยังติดยกกำลังของ-2ตัวนี้ที่ใส่วงเล็บอยู่ ดังนั้นเราจะต้องทำตัวที่ใส่วงเล็บตรงนี้ก่อนนะคะ ให้เป็นผลสำเร็จจึงสามารถอยู่ในรูปคูณกันแบบนี้โดดๆได้นะคะ ไม่ใช่ติด-2อีกครั้งหนึ่ง นะคะ จึงยังไม่สามารถ เอา-2ตัวนี้ไปคูณกับ16ข้างนอกได้นะคะ ถ้าคูณเนี่ยก็คำตอบที่ได้เนี่ยก็จะผิดไปเลยนะคะ จะต่างกันเลย ดังนั้น เราต้องทำตัวข้างในก่อนนะคะ ที่เป็น-2กำลัง-2แบบนี้นะคะ จากสมบัติของเลขยกกำลังที่บอกว่า a ยกกำลังลบ b จะได้เท่ากับ1ส่วน a ยกกำลัง b ดังนั้น-2กำลัง-2เนี่ยก็จะได้เท่ากับ1ส่วน-2กำลัง2นะคะ ก็จะได้เป็น1ส่วน4นั่นเองนะคะ ดังนั้นตัวข้างในของเราจะเหลือ2ยกกำลัง1ส่วน4เท่านั้นนะคะ แล้วตัวข้างนอกก็เป็น16จะเห็นได้ว่ารูปนี้เนี่ยจะเหมือนกับรูป a ยกกำลัง m ทั้งหมดยกกำลัง n แบบนี้แล้ว เราจึงสามารถเอา m คูณ n ได้ ดังนั้นในที่นี้เราก็จะสามารถเอาเศษ1ส่วน4คูณ16ได้เลยนะคะ ก็จะได้เป็น2ยกกำลัง4ตัด16ได้เป็น4นะคะ เหลือคำตอบเป็น2ยกกำลัง4ซึ่งก็คือ2คูณกันทั้งหมด4ครั้งนะคะ ได้คำตอบเท่ากับ16นั่นเองนะคะ ข้อนี้ก็ตอบว่า16ข้อกอไก่นะคะ จะเห็นว่าถ้าเราเอา16ตรงนี้ไปคูณกับลบ2ตรงนี้ก่อนเนี่ยจะได้เป็นลบ32ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นลบ2กำลังลบ32แล้วเป็น2ยกกำลัง ลบ2ยกกำลังลบ32อีกคำตอบที่ได้เนี่ยก็จะเยอะมาก หรือว่าการหาค่าเนี่ยก็จะเป็นไปไม่ได้นะคะ ดังนั้นเนี่ยการคิดเรื่องเลขยกกำลังเนี่ยจะดูเหมือนง่ายนะคะ แต่ว่าต้องระวังเพราะว่าโจทย์ชอบหลอกไว้มาก อย่างในกรณีนี้เนี่ยถ้าตรงนี้เราเอาลบ2ไปคูณกับ16ก่อนเนี่ยก็จะผิดเลยนะคะ เพราะว่าเราต้องดูให้ดีๆว่าอันนี้เนี่ยอยู่ในรูปที่จะสามารถคูณนอกวงเล็บได้หรือยัง ซึ่งในที่นี้รูปนี้ยังไม่สามารถอยู่ได้ เพราะว่าลบ2ตัวนี้ ยังติดกับวงเล็บตัวนี้อยู่ ซึ่งมีฐานจริงๆคือ2ตรงนี้นะคะ ดังนั้นเราจึงต้องคิดก้อนนี้ก่อน ให้เหลือฐานเดียวคือ2ตรงนี้ก่อนนะคะ จึงจะสามารถนำไปคูณกับ ตัวนอกวงเล็บได้นะคะ ข้อนี้ก็มีทริคอยู่ตรงนี้นะคะ สิ่งสำคัญในข้อนี้ก็คือสมบัติของเลขยกกำลังต่างๆ อันนี้นะคะ a ยกกำลังลบ b เท่ากับ1ส่วน a ยกกำลัง b แล้วก็ข้อนี้ที่ใช้ก็คือ a ยกกำลัง m ทั้งหมดยกกำลัง n เท่ากับ a ยกกำลัง mn นะคะ ส่วนสมบัติอื่นก็ควรจำเอาไว้ให้ได้นะคะ แล้วนอกจากนี้ก็คือคิดข้างนอกให้ดีๆนะคะ คิดจากข้างบนลงมาข้างล่าง แล้วก็ดูว่าจะใช้สมบัตินี้ได้เมื่อไหร่นะคะ แล้วเมื่อใช้ได้ก็ จัดการทำเลยนะคะ ก็คือเอามาคูณกันธรรมดานะคะ เพียงเท่านี้เอง ข้อนี้ก็ตอบช้อยส์ข้อกอไก่16นะคะ